ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงในส่วนของคำว่าใส้กรองแบบเปียกนะครับ ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังเนื้อหาผมฝากช่องนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างอีกหนึ่งช่องนะครับ ผมก็เป็นช่อง YouTube ของผมเองนะครับเพื่อนๆเอานะครับ ใส้กรองที่เป็นฟองน้ำนะครับ เพื่อนๆเข้าใจแล้วถูกต้องแล้วว่าใส้กรองที่เป็นฟองน้ำไม่ว่าจะอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเครื่อง จักรกลชนิดอื่นนะครับ ใส้กรองที่เป็นฟองน้ำจะมีการชโลมน้ำมัน นะครับ จึงเรียกว่าใส้กรองแบบเปียกนะครับเพื่อนๆจึงเรียกว่าใส้กรองแบบเปียกแต่ทีนี้ก็ยังมีเพื่อนๆหลายท่าน เข้าใจว่าใส้กรองลักษณะนี้ ใส้กรองกระดาษลักษณะนี้เป็นใส้กรองแห้ง นะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านยังคงเข้าใจว่าเป็นใส้กรองแบบแห้งยังคงไปเป่าทำความสะอาดอยู่นะครับซึ่ง นะครับ ผิดหลักเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นใส้กรองแบบเปียกทีนี้ ใส้กรองแบบกระดาษนี้มันมีอยู่สองแบบนะครับมีอยู่สองแบบ นะครับก็มีในส่วนของใส้กรองแบบแห้งกับใส้กรองแบบเปียกนะครับเพื่อนๆเราจะมีวิธีการดูวิธีการสังเกตยังไงนะครับเพื่อนๆเอาเป็นคร่าวๆผมจะแนะนำเป็นคร่าวๆให้ก่อนนะครับ ในส่วนของ เบื้องต้นที่มีใส้กรองแบบเปียกออกมานะครับ รถ Yamaha Mio ตัวแรก รถ Yamaha Mio ตัวแรก เป็นใส้กรองกระดาษแบบแห้งมาจริงครับ แต่หลังจากเขาเจอปัญหา ไม่สามารถดักฝุ่นละเอียดได้ เขาจึงมีการเรียกเคลมเรียกเก็บคืนพร้อมกับนมหนูเบอร์ร้อยแปด ในสมัยนั้นนะครับครับเพื่อนๆครับก็นี่เป็นใส้กรองอากาศ กระดาษแบบแห้งของมีโอตัวแรกที่มีการเรียกเก็บคืนนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ของเทียมครับของเทียมยังมีคง หลงเหลือค้างสต็อกในตลาดนะครับของเทียมครับอันนี้ถอดออกมาจากคันไหนจำไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่อันนี้เขาเรียกเก็บคืนเขาไม่ใช้แล้วเขาจะใช้เป็น เนื้อกระดาษสีชมพูแบบเปียกนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของ ตระกูลคลิกแอร์เบดอย่างนี้ก็มีการเรียกเก็บคืนเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเขาก็เคลมเป็นใส้กรองสีชมพูแบบเปียกออกมาในรถออโต้ของสายมีโอฟีโน่นะครับก็เป็นแบบเปียกมาทั้งหมดนะครับ จะมีหลงเหลืออยู่ในตระกูลออโต้ที่เป็นใส้กรองแบบแห้งนั่นก็คือ นูโวตัวคาบูนะครับนูโวตัวคาบูนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้รถในรุ่นก่อนหน้านั้นลงไปย้อนกลับลงไปก็ยังคงเป็นใส้กรอง นะครับใส้กรองกระดาษแบบแห้งอย่างนี้อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ ไอ้ตรงใส้กรองถ้าเป็นของยามาฮ่าเขาจะมีสติกเกอร์ติดคาดปากกรองอากาศมานะครับ
ห้ามเปิดกรองอากาศยกเว้นกรณีเปลี่ยนถ่ายใส้กรองเท่านั้นนะครับ เป็นสติกเกอร์คาดปากกรองอากาศสำหรับรถที่เป็นใส้กรองแบบเปียกทุกรุ่นของยามาฮ่า
ปิดคาดมาด้านข้างเลยนะครับ ห้ามถอดทำความสะอาด ให้เปลี่ยนทุกๆถ้าจำไม่ผิด หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับให้เปลี่ยนนะครับเขาไม่ได้ให้คุณทำความสะอาดนะครับเพราะว่าเป็นใส้กรองแบบเปียก ชโลมน้ำมันมาถ้าชโลมน้ำมันมาแล้ว นะครับฝุ่นที่มาเกาะ ฝุ่นตัวนั้นจะดูดซับเอาคราบน้ำมันออกมานะครับทำให้ใส้กรองเรามันแห้งลงไปนะครับพอใส้กรองมันแห้งลงไปทีนี้ น้ำมันที่ชโลมอยู่มีน้อย นะครับน้ำมันที่ชโลมอยู่มีน้อยถ้าเราไปเป่านะครับ แรงดันลมจะผลักดันเอาไอน้ำมันออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ใส้กรองตัวนั้นจะไม่สามารถ ดักฝุ่นละเอียดได้ นะครับ บอกเพื่อนๆไว้เลยนะครับเพื่อนๆถ้ากรณีใส้กรองมันตัน ถอดออกมาจับคว่ำหน้าลงกระแทกกับพื้น สองสาม ครั้งก็ประกอบกลับครับ
แก้ปัญหาฉุกเฉินครับเพื่อนๆคว่ำหน้าตบลงกับพื้นแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับครับไปเปลี่ยนใหม่
แล้วทีนี้ก็ไปเปลี่ยนได้เลยครับเข้าตัวเมืองเข้าร้านอะไรเปลี่ยนได้เลยนะครับเพื่อนๆทีนี้ ในรถหัวฉีด ทุกวันนี้เป็นใส้กรองแบบเปียกทั้งหมดเลย นะครับผมจะยกตัวอย่างของ ผมมีเวฟนะครับ เห็นสีแบบนี้เป็นใส้กรองแบบเปียกนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใส้กรองแบบแห้งเพื่อนๆจะไม่เห็นฝุ่นอยู่ตามตะเข็บขอบแบบนี้นะครับ ถ้าใส้กรองแบบแห้งเพื่อนๆจะไม่เห็นคราบฝุ่นแบบนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆคราบฝุ่นจะวิ่งเข้าคราบฝุ่นส่วนหนึ่งจะมาจะมาเกาะอยู่ตามข้างหลังนะครับเพราะว่าไม่สามารถดักฝุ่นละเอียดได้นะครับแต่ใส้กรองแบบเปียกภายในเสื้อกรองจะไม่มีฝุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าฝุ่นละฝุ่นละอองแบบละเอียดเนี่ยจะมาติดกับน้ำมันพวกนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นรถหัวฉีดก็จะเป็นใส้กรองแบบเปียกมาทั้งหมดทั้งรถเกียร์รถออโต้แล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้ อ่าถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆเห็นไหมความชื้นนะครับทำให้ อ่า ถุง นะครับถุงหรือว่าซองที่ใส่มาเปียกนะครับ วันนี้นะครับผมมีทิชชู่อยู่นะครับผมจะแกะทิชชู่ มาซับ มาซับใส้กรองให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นทิชชู่ธรรมดานะครับ ไม่เปียกนะ ผมจะซับนะครับ ผมจะซับนะครับ ซับพวกนี้แหละนะครับดูก็รู้นะครับเนี่ยเป็นคราบน้ำมันเต็มอยู่นะครับเห็นไหมคราบเงาๆนะครับเป็นคราบน้ำมันนั่นแหละนะครับ อาจะมองเห็นไหมล่ะนะครับคราบน้ำมันเขามันใสค่อนข้างจะใสนะครับ เนี่ยถ้าเรามาลือมาลูบดูดีๆเราจะรู้ว่ามันมีความชื้นเห็นไหม สองขีดเนี่ยสองขีดเนี่ยเป็นความชื้นที่เปียกนะครับ เนี่ยถ้าเอาทิชชู่มาลูบดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ก็เหมือนกันนะครับ จุดใหม่แล้วนะ ตัวนี้ก็ชื้นอยู่นะครับชื้นอยู่แต่ว่าความชื้นก็ยังคงมีน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ความชื้นมีน้อยนะครับ นี่แหละวิธีการดูใส้กรองแบบเปียกนะครับทีนี้ ปัญหาของปัญหา ปัญหาของปัญหาอยู่ที่ถ้าไปซื้อใส้กรองของเทียมมา ใส้กรองของเทียมมักจะ ทำสีสันให้ดูชุ่มฉ่ำนะครับ ทำทำกระดาษทำกระดาษตรงนี้นะครับให้ดูชุ่มฉ่ำเหมือนใส้กรองเปียกนะครับแต่จริงๆไม่มีน้ำมันนะครับเอามือไปแตะดูได้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นบางยี่ห้อเด้อไม่ได้บอกว่าทุกยี่ห้อนะเป็นบางยี่ห้อที่ลักไก่มานะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นผมฝากไว้เลยถ้าเพื่อนๆไปซื้อใส้กรอง ของเทียมนะครับที่ไม่มีความชื้นเลย นะครับในรถออโต้กับรถหัวฉีดรุ่นใหม่ๆออกมา ระวังนะครับ บ่าวาววาวเสือลูกแหวนนะครับจะสึกหรอเร็วกว่าปกติแน่นอนชัวร์ครับ เพราะว่าฝุ่นละอองเข้าไปภายในตัวเครื่องไปทำความเสียหายให้กับเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่แหละนะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับเป็นใส้กรองแบบเปียกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นกระดาษนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่ารุ่นไหนเป็นแบบเปียกรุ่นไหนเป็นแบบแห้งนะครับเพื่อนๆ นะครับมันก็มีหลายแบบนะครับ ในรถคาบูรุ่นเก่าๆโอเคอาจจะเป็น กระดาษแบบแห้งทั้งหมดนะครับแต่พอมาเป็นออโต้พอมาเป็นหัวฉีด นะครับจะเป็นแบบเปียกมาทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆณปัจจุบันนี้นะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ในรถออโต้ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าเหลืออยู่รุ่นเดียวนูโวหนึ่งร้อยสิบห้าคาบูนะครับ นอกนั้น นะครับ เปลี่ยนเป็นอ่าเป็นใส้กรองแบบเปียกสีชมพูหมดแล้วนะครับในรถออโต้รุ่นเก่าๆไม่ว่าจะเป็นมีโอฟิโน นะครับเพื่อนๆนะครับ มีโอรุ่นแรกที่เขาเรียกเก็บคืนเขาจะให้มาพร้อมกับนมหนูเบอร์ร้อยแปด นะครับ หลังจาก หลังจาก มาเป็น มีโออมอเล่ก็ยังเป็นนมหนูเบอร์ร้อยแปดอยู่นะครับอมอเล่ตัวที่สองรองรับแก๊สโซฮอล์ อี สิบ นมหนูจะเพิ่มขึ้นไปเป็นร้อยสิบ นะครับเพื่อนๆนมหนูจะเพิ่มไปเป็นร้อยสิบนะครับ อ่านี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นใส้กรองแบบนี้ให้คว่ำหน้า ตบลงพื้นประกอบกับแล้วก็ ไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ส่วนใส้กรองฟองน้ำ ลักษณะฟองน้ำนะครับ ก็ล้างเป่าให้แห้งนะครับ ล้างเป่าให้แห้งถ้าหมดอายุโดนเบนซินโดน น้ำยาที่เราล้างอาจจะเปื่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ซื้อใส่ใหม่นะครับหลังจากที่ทำการ ล้างเสร็จนะครับชโลมน้ำมันนิดหน่อยนะครับอย่าชโลมเยอะนะครับชโลมเยอะเดี๋ยวอากาศเข้าไม่ทันอีกก็มีปัญหาอีกนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับ ไส้กรองอากาศนะครับ ใส้กรองอากาศนะครับอันนี้เป็นใส้กรองอากาศแบบเปียกนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเพื่อนๆนะครับผมมี ผมบอกวิธีการเช็คไปแล้วนะครับ ใส้กรองแบบเปียกนะครับอาจจะไปดูตามคู่มือซ่อมรถก็ได้นะครับแต่ถ้า ไม่ไปดูตามคู่มือซ่อมรถก็ซื้อของแท้มาก็เอาทิชชู่หรือเอามือจับดู มือของเพื่อนๆจะมีความชื้นขึ้นมานะครับนั่นก็คือกรองเปียกนะครับ ถ้ากรองแห้งเพื่อนๆจะไม่เห็นฝุ่น หน้ากรองเลยนะครับแต่จะมาเห็นอยู่หลังกรอง นะครับสังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ ก็ มาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ฝากช่องหัดทำเกษตรยามว่างอีกหนึ่งช่องครับสวัสดีครับเพื่อนๆ